สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับบีอีกแล้ว วันนี้วันเสาร์นะคะ วันเสาร์ที่ 3ค่ะ วันเสาร์ที่ 3 ตาปูดตาบวม เพราะว่าเพิ่งจะตื่น เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำคั่วกลิ้งนะคะคั่วกลิ้ง อันนี้เป็นคำขอจากสามี นางซื้อไก่เป็นชิ้นมา เดี๋ยวบีจะมาสับก่อน ตอนนี้ที่ฟินแลนด์หนาวนะคะ หนาวหนาว คือแบบตอนกลางคืนนี่0 องศา ตอนนี้ประมาณ 4 หรือ 5 องศาประมาณนี้ค่ะ 4 หรือ 5 องศา หนาวอะมันควรจะเข้าหน้าร้อนได้แล้ว แต่มันก็ยังหนาวอยู่ ก็ไม่เข้าใจ โอเค ล้างเสร็จแล้ว เดี๋ยววิกะจะเอาไปกินที่บ้านพักร้อนแล้วก็อะไรนะ ไปซาวน่าค่ะ ไปซาวน่าแล้วก็จะกลับมาบ้าน เพราะว่าช่วงบ่าย 3 โมงวันนี้เพื่อนบ้านค่ะข้างล่างเนี่ยข้างล่างบ้านที่บีอยู่เนี่ยเขาเชิญไปงานเลี้ยงสำเร็จการศึกษาของลูกชายเขานะคะ ลูกชายเขาจบอะไรนะ จบมหาลัยอะค่ะ จบมหาลัย เมื่อวานทั่วฟินแลนด์เลยอะค่ะ ก็จะเป็นแบบเด็กที่จบการศึกษาระดับมหาลัยก็จะได้รับหมวก รับใบประกาศนียบัตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วส่วนมากทั่วฟินแลนด์ก็วันนี้เขาก็จะจัดงานอะไรเงี้ย แต่ถ้าคนไม่สะดวกจัดวันนี้อะไรเงี้ย แต่ส่วนมากเขาจะจัดวันนี้นะคะ แต่ถ้าคนไม่สะดวกจัดวันนี้อย่างเงี้ยก็เลื่อนไปก่อนก็ได้เงี้ยแล้วแต่สะดวกของแต่ละคน แต่ส่วนมากถ้าได้ใบมาแล้วเงี้ยเขาก็จะจัดเลยก็คือวันนี้อะไรอย่างงี้นะคะ คือมันจะเป็นงานที่แบบยิ่งใหญ่เหมือนกัน เพราะว่าที่ฟินแลนด์เขาให้ความสำคัญกับเด็กมากจริง ๆ ที่แบบจบเงี้ยพ่อแม่ก็จะหาของขวัญให้ก็เด็กคืออนาคตของชาติจริง ๆ ก็จะหาของขวัญนู่นนี่นั่นให้ แต่เด็กช่วง 18ไม่ใช่ ช่วงเท่าไหร่นะ 20 กว่าเงี้ยเขาก็จะไม่ค่อยอยากจะได้ของขวัญหรอกพูดถึงอะเขาก็อยากจะได้เป็นแบบ ได้เป็นแบบอะไรอะ ตังมากกว่าเงี้ยเพราะเด็กวัยรุ่นนะเขาก็ชอบแบบเอาตังไปซื้ออะไรที่ตัวเองอยากได้มากกว่าอะไรเงี้ย โอเคเดี๋ยวบีขอหั่นก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาดู โอเคแล้วก็หั่นไก่เสร็จแล้วแล้วบีก็บีใบมะกรูดอันนี้นะคะ เอาออกมาจากช่องแข็งแล้วก็เอามาแช่น้ำไว้แป๊บหนึ่งมันก็จะเป็นสดเหมือนเดิม สดเหมือนเดิมนะคะนี่ ก็เสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวบีใช้กรรไกรตัด คือมันไม่มีผักอื่นเลยบีก็ใบมะกรูดเนี่ยโอสุดละ นะคะ ก็ใช้กรรไกรตัด อันนี้มันเป็นกรรไกรสำหรับ ทำอาหารนะคะ <laughs> โอเคเสร็จแล้วเราก็ ไปลงมือผัดกันเลย โอเค แล้วเดี๋ยวเบคก็จะใส่ ตาเกสตากู ใส่น้ำมัน ใส่น้ำมันนิดหน่อยนะคะ อันนี้เป็นพริกแกงที่บีได้มาจากเมืองไทยที่ไปซื้อที่ภูเก็ต ใช่ครั้งที่แล้วค่ะเอามาด้วย อันนี้ก็เอาออกมาจากช่องแข็งนะคะใส่ถุงเล็กๆแล้วก็ใส่ช่องแข็งไว้ ก็คือทำครั้งหนึ่งแล้วก็ใส่ถุงเล็กๆไว้อย่างเงี้ยค่ะ ออกมาก็มาละลายเป็นแบบนี้เลย อันนี้ก็คือที่ตัดไปละ ใบมะกรูดแล้วก็ ไก่ เดี๋ยวบีก็จะเอานี้ลงไปก่อน ปกติบีใช้กระทะที่มันเป็นแบบ อย่างเงี้ยใหญ่ๆขึ้นมามันจะได้ไม่กระเด็นแต่วันนี้ทำให้ดู ก็เลยใช้เดี๋ยวจะเช็ดที่หลัง <laughs> ก็คงจะกระเด็น พอสมควร อันนี้บี้ทำแบบง่ายๆมากเลยคือไม่ได้ดูในเน็ตไม่ได้ดูอะไรเลยคือ เครื่องปรุงก็จะมีแค่ อะไรนะ น้ำปลา ชูรสนิดหน่อยแล้วก็น้ำตาลแค่นี้ค่ะ โอเคพอมันเริ่มหอมแล้ววิธีบี้ใส่ไก่ลงไป โอเค เริ่มจะสุกแล้ว ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวบีก็จะเติมเครื่องปรุงไปเลย ก็จะมี อันนี้เป็นน้ำตาลนะคะ น้ำตาล น้ำตาลนิดนึงแล้วก็ชูรส แล้วก็น้ำปลา แล้วก็ผัด แล้วก็เบาไฟลงนิดนึง แล้วก็ใส่พวกผักพวกอะไรนะคะ ไม่ชอบให้มีน้ำคลุกคลิก นี่ใส่น้ำไปนิดนึง อันนี้ก็เบาไฟไปเลย ให้เหลือประมาณสองสามก็พอ คล้ายๆแบบอบมันไว้นิดนึงอ่ะ แล้วก็เสร็จละ โอเค อันนี้เป็นเมนูที่สอง ก็คือบีจะเจียวไข่ แต่ทำเป็นแบบไข่คั่วค่ะ กินกับคั่วกลิ้งมันจะได้ไม่เผ็ดมากเกินไป
Kirjoitetaanko B I vai E?
Ihan B normaali mun.
Siis
B E E.
Niin. Hoitaa. Raskasta aina luopua pysteistä.
สวัสดีค่ะ ทางการ <laughs> มาถึงบ้านพักร้อน โอ้ ปวดหัวอีกแล้ว ไม่สบายอีกแล้ว เซ็ง อากาศไม่ดีเลย ลมแรงมาก <coughs> มากินข้าวกันก่อนค่ะ ปวดหัวมากเลยบี ผักก็จะมีแครอทแล้วก็หอม อันนี้หอม อันนี้บีกินไม่ได้แล้วตอนนี้ คือมีปัญหาเรื่องท้องอะ มันท้องอืดอะ กินไม่ได้ ก็เลยกินไม่ได้ อันนี้ให้สามี อันนี้ก็คั่วกลิ้งที่บีทำ บีลืมใส่พริกอะ พริกชี้ฟ้าอะ เป็นแบบซอยๆอะไรเงี้ย แต่ไม่เป็นไร <laughs> เขาใส่เพื่อความสวยงาม แต่เราก็ไม่ใส่ แล้วก็ไข่เจียว ไข่เจียว ปวดหัว เดี๋ยวบีกินเสร็จแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูผักกูดนะคะ มันเริ่มจะโตแล้วอะ ไม่รู้ว่าตอนนี้เก็บกินได้เปล่า เผ็ด เผ็ดไหม เข้ากันดีมากเลย คั่วกลิ้งกับคั่วไข่ ไข่คั่ว
Hyvä on.
อร่อยไหม สามีบอกอร่อยดี เผ็ดมากเลย พริกแกงทางใต้ บีบอกไปในต้นคลิปมาบอกผิดไป Ylioppilas นะคะ ที่จะไปงานสำเร็จการศึกษาของเด็กนักเรียนนะคะ Mitä sit sen jälkeen Juha ylioppilaaksi niin jatkaakohan yliopistoon vai? Tai ammattikorkeakouluun?
Niin.
นี่ ตอนนี้เด็กนักเรียนก็ 18 ปีค่ะ เหมือนบ้านเราอะจบมัธยมตอนปลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะให้ความสำคัญมากมากบีว่าบางบ้านน่ะคือส่วนมากอะเขาจากเมื่อกี้ที่คุยกับสามีในรถอะค่ะเขาบอกว่าบางคนให้ความสำคัญมากมากจนมากกว่าเด็กที่คลอดอะค่ะ คือมันมีความสำคัญกับเด็กมากเลย เด็กจากที่จบแล้วตอนนี้ก็ไปต่อสายอาชีพก็ได้หรือจะเข้ามหาลัยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เหมือนบ้านเราแบบบีว่า แล้วเขาจะมีงานเลี้ยงฉลองแบบยิ่งใหญ่จริงๆค่ะ คือทุกบ้านต้องจัดให้เด็กนะ พ่อแม่ก็จะภูมิใจอะไรเงี้ย ดีอะ เดี๋ยวดูเย็นนี้เมื่อกี้บีเดินลงมาจากบ้านบีก็เห็นเขาจัดโต๊ะจัดอะไร เพราะเขาอยู่ข้างล่างบ้านบี จัดตรงสนามตรงนั้นนะคะ ที่บีถ่ายให้ดูอะ ก็เผ็ดมากเลย เผ็ด ใช่ไหม หน้าแดงโอ้ ขึ้นหน้าเหมือนไม่หันญี่ปุ่นหน่อย
Onko minuun syntymässäni kylvetty jokin hautajaisiin liittyvä liikutusasetus, mutta ventovieraankin ihmisen hautajaisten näkeminen saa palan liipoamaan kurkussa.
ใส่ไปถุงนึง
Presidentti Mauno Koiviston hautajaislähetys ei tehnyt poikkeusta. Ensimmäinen surun aalto pyyhkäisi ylitseni, kun näin hauraan Tellervo Koiviston seisovan ääneti miehensä arkun äärellä. Se, ettei hän lausunut arkulla sanaakaan, suorastaan huusi kaiken heidän välillään vallinneesta.
โอเค เดี๋ยวบีขอกินข้าวก่อน แล้วเดี๋ยว เข้าป่ากันไปเก็บผักกูดนะคะ
Niitä ei.
นี่อันนี้คือต้นพริกนะคะ ที่ทุกคนถามหา ต้นพริก2,000 ปี <laughs> มันก็เนี่ยค่ะ จะออกดอกออกอะไรแล้วอะเนี่ยค่ะ อันนี้คือต้นที่สอง ต้นนี้ก็นี่แล้วนี่ ดอก นะคะ เนี่ยค่ะ มันมีลูกแล้วด้วยอะงงมากเลย เนี่ย ลูกเล็กๆอะค่ะ เนี่ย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 นี่นี่ นะค่ะ คือเยอะ คือมันกำลังจะบีก็ไม่เข้าใจเหมือนกันคือเนี่ยค่ะ ดอกเดิกมีเลย นี่สองต้นนะคะ ก็ยังอยู่เหมือนเดิม เดี๋ยวรอดูปีนี้ว่ามันจะเยอะหรือเปล่า แต่ว่ามีพวกแบบไอตัวขาวๆอย่างเงี้ยมันมาเกาะที่ต้นมันด้วยอะ ไม่รู้เห็นเปล่าเนี่ยค่ะ แต่ขาวๆอะ อะไรก็ไม่รู้อะ เดี๋ยวบีจะเอาทิ้งไว้ข้างนอกแป๊บนึง เดี๋ยวจะไปดูกรงดักปลากันค่ะ นี่คือบรรยากาศข้างนอกนะคะ หนาวมากเลย ลมด้วย ลมแรง สนามหญ้าเขียวแล้วค่ะ เขียวแล้ว ค่ะบีจะพามาดูผักกูดนี่ไงต้นผักกูด มันจะเป็นแบบนี้นะคะ อันเนี้ยที่มันเป็นขนขนเดี๋ยวบีจะให้ดูใกล้ๆ อันเนี้ยที่มันเป็นขนขนแบบเนี้ยที่เรากินกันเนี่ย นะคะ อันนี้ก็ยังอ่อนๆแล้วก็เด็ดไปกินได้ อันนี้ตรงบ้านพักร้อนบีนะคะ อันนี้ก็คือห้องน้ำ อันนี้ก็คือป่าหน้าบ้านข้างๆบ้านเนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นแบบเนี้ย นี่นะคะ นี่มันก็จะขึ้นเป็นกอๆแบบนี้ค่ะ แต่ว่าอันนี้สามีบีปลูกบางถ้าบีจำไม่ผิดเอามาจากบ้านแม่ย่าค่ะมาจากบ้านแม่ย่า อันนี้ก็คืออันที่สองแต่ว่าปีเนี้ยบีว่าทุกปีมันเริ่มจะแบบน้อยลงไปเรื่อยๆนะอันนี้คือบีสามีบีปลูกนะคะเอามาจากบ้านแม่ย่าเหมือนกัน เมื่อก่อนบ้านแม่ย่ามันจะเป็นบ้านหลังใหญ่ๆเป็นบ้านเดี่ยวอะค่ะแล้วตอนนี้แกย้ายมาอยู่ที่บ้านเป็นคล้ายๆแบบตึก ก็เลยเสียดาย ก็เลย ย้ายพวกอันนี้มาเนี่ยค่ะ นี่เป็นแบบนี้เนี่ยนะคะต้นมันเป็นแบบนี้เลยเป็นขนๆเนี่ยค่ะ เดี๋ยวบีไม่รู้ว่าเดี๋ยวจะเดินไปดูที่มันเป็น ที่มันเป็นต้นขาวๆด้วยที่มันกินไม่ได้เดี๋ยวพาไปดูค่ะถ้าเผื่อมีนะ อันนี้ก็จะเป็นแบบคือแบบ <laughs> เล็กมากเลยอะ ไม่รู้ผัดจะอร่อยหรือเปล่าเนี่ยค่ะผักกูด เดี๋ยวไปดูกันต่อ นู่นๆอันนู้นคือของเพื่อนบ้านค่ะอุ้ยฝั่งนี้เพียบเลยมันจะขึ้นตรงนี้มันจะเป็นคลองน้ำนะคะบ้านบีอันนี้เป็นฝั่งของบ้าน เพื่อนบ้านละเดี๋ยวบีจะถ่ายให้ดูไม่เป็นไรเพราะว่าเราสนิทกันเนี่ยค่ะของเขา นี่แต่คนฟินก็ไม่กินหรอกนี่ดูตามคลองเต็มไปหมดเลย เนี่ยค่ะ นี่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  นี่นะคะ เป็นขนๆแบบนี้ นู่นอันนี้ แล้วก็ พวกนี้ นี่ นะคะโอ้โหเพียบเลย คือเด็ดไปได้เลยเนี่ย เนี่ยค่ะโอ้โหเพียบเลย นี่ นี่นะคะนี่ นะคะ คือเยอะเลยอันนี้เต็มไปหมดเลยค่ะเนี่ยใช่หมดเลย ผักกูดแล้วก็ต้นอันนี้นะคะตอนเนี้ยตอนที่มันเล็กๆอยู่ตรงเนี้ยเขาก็จะเอาไปแกงส้มค่ะเนี่ยที่มันก้านใหญ่ๆอย่างเงี้ยคนไทยเอาไปแกงส้มเยอะเลย นี่นะคะเนี่ยมันก็จะเป็นแบบเนี้ย พอโตขึ้นมามันก็จะเป็นดอกสีม่วงอะค่ะอันนี้ไปแกงส้มได้ พี่คนไทยเก็บไปแกงเยอะมาก เดี๋ยวไปดูนู่นนะเพียบเลย ถ้าโตขึ้นมาหน่อยเนี่ยค่ะถ้ารุ่นแบบโตขึ้นมาหน่อยมันก็จะเป็นต้นเฟิร์นใช่ปะบีไม่รู้ว่าเป็นต้น เขาเรียกว่าอะไรบ้านเราเนี่ยค่ะ พอมันโตเต็มที่แล้วมันก็จะเป็นแบบเนี้ยค่ะ นู่นก็เยอะ นู่นนะคะ อุ้ยแถวนี้เยอะเลย เพราะมันเป็นคลองอะค่ะ เป็นคลองเล็กๆ นู่นไง ฟืบ โอเค อันนี้คือที่เก็บของบ้านบีนะคะ แล้วก็เวลาเรามีดินจากต้นไม้จากอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะมากองไว้ตรงนี้ แล้วก็เนี่ยค่ะ มันจะเริ่มแบบสุราเอ้ยไม่ใช่ <laughs> มันจะเริ่มแบบเป็นดินแล้วอะ คือมีใบไม้มีอะไรอย่างเงี้ย มีใบไม้มีอะไรอย่างงี้ เราก็เอามาเนี่ยค่ะ มันเริ่มเป็นดินละ คือเอาไว้หลายๆปีอย่างเงี้ย มันก็เป็นดินก็เอาไปใส่กระถางต้นไม้นู่นนี่นั่นได้ แล้วก็ต้นนี้นะคะ อันเนี้ยเขาเอาไปทำขนมหวานของทางฝั่งเนี้ยค่ะ อันนี้บีไม่รู้จริงๆว่าภาษาไทยมันคืออะไร แต่ภาษาฟินมันคือ ราปาร์เปรินะคะ ราปาร์เปริ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือเวลาคนแฮงก์อะค่ะ คนเมาคนแฮงก์เนี่ย เขาก็จะ หักเนี่ยไป แล้วก็ไปจิ้มเกลือ เพราะว่ามันเปรี้ยวมาก เปรี้ยวแบบชนิดว่าคือ เปรี้ยวเข็ดฟันเลยค่ะ ยิ่งกว่ามะยม ยิ่งกว่ามะขามอีกอะเปรี้ยวมาก คนไทยบางคนก็จะชอบไปจิ้มพริกเกลือค่ะ เนี่ย ก็คือหักลำต้นมัน หักลำต้นมันเนี่ยค่ะ หักไปแล้วก็ไปจิ้มพริกเกลือ อร่อย แล้วก็ไอ้พวกนี้ทั้งหลายแหละ โอ้ยบีปลื้มมากเลยที่บ้านบีมี เดี๋ยววันนี้บีจะเก็บไปให้แม่ย่านะคะ อันนี้มันก็คือ บีไม่รู้ peanut นะคะ peanut แล้วแม่ย่าเขาจะเอาไปทำ pinaattikeitto keitto ในภาษาฟินก็คือซุปในภาษาฟิน keitto นะคะ ในภาษาอังกฤษมันก็คือซุปนั่นเอง ไปทำ peanut soup อะค่ะ เนี่ยเดี๋ยวบีจะเก็บให้แม่ย่าเพราะมันกำลังอ่อนๆ ก่อนหน้านี้ที่แม่ย่ามามันยังแบบเล็กๆอยู่เลย แต่ตอนนี้คือสุดๆ เนี่ยค่ะ คือเยอะมากเลย มีแต่อ่อนๆน่ะ คือบางคนเขาก็จะไปจิ้มพริกเกลืออย่างนี้ แต่จิ้มพริกเกลือไม่ใช่ คือโอ๊ยหนาว เอาไปจิ้มแล้วก็ลวกแล้วก็กินคล้ายๆแบบกับพวกน้ำพริกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเงี้ยมันก็อร่อย เดี๋ยวบีก็จะเก็บของตัวเองไปด้วยเหมือนกัน และเดี๋ยวไปลองกินดูนะคะ ใกล้ๆจากตรงนี้ก็โผล่มานิดนึงก็จะเจอผักกูดเหมือนกัน <laughs> นี่ไง เพียบเลย อันนี้ที่บ้านพักร้อนบีนะคะ เนี่ย อันนี้ทางเข้าหน้าบ้าน นี่ทางเข้า แล้วก็ <laughs> บีมาฝั่งนี้ เนี่ยค่ะ นี่ แล้วก็ไอ้พวกนี้ แต่ไอ้พวกนี้ไม่ได้ปลูกนะคะ มันขึ้นเอง อันนี้มันเริ่มไม่ม้วนละ ถ้าเริ่มไม่ม้วนก็คงจะแก่ละ นี่ไง อันนี้ก็มี อันนี้ก็คือ pinaatti แต่อันนี้เดี๋ยวบีก็ต้องมาตัดไอ้พวกแห้งๆออกเงี้ย มันจะได้ดูสวยงาม แห้งๆ อันนี้เริ่มจะเป็นดินแล้วค่ะ เมื่อก่อนมันจะเป็นใบไม้ สามีบีเอาใบไม้มาทับถมกันหลายๆปี มันก็จะเริ่มเป็นดินแล้วก็ไปใช้ได้ นี่นะคะ ผักกูดนี่ไง นี่เลย ประมาณนี้นะคะ คนที่อยากจะเห็นก็ได้เห็นแล้วเนาะ ถ้างั้นไปเข้าบ้านกันดีกว่า หนาว อากาศดีมากเลย อันนี้คือ ภูเขาฟืน อันนี้ที่สามีบีทำ แล้วก็พวกนี้ก็ใช่หมดเลย แต่ว่าอีกอันนึงเขาจะทำดีมากเลย อันเนี้ยจะทำดีมาก อันนี้มันจะเป็นคล้ายๆวงกลมอะค่ะ วงกลมอย่างเงี้ย เห็นไหม <laughs> เป็นวงกลมคือทำสวยๆ แต่ก็ยังไม่ได้ใช้ ถ้าเพื่อนๆของนี้เราก็จะให้ เพราะว่าเพื่อนคนที่อยู่ในเมืองที่เขาไม่มีบ้านพักร้อนอย่างเงี้ย เขาก็ต้องไปซื้อค่ะ ต้องไปซื้อ มันก็แพงอะเนาะ กระสอบหนึ่ง แต่มันก็ใหญ่พอสมควรก็ประมาณ 90 ยูโรค่ะ 90 ยูโรก็ตีไป100 ยูโร 100 ยูโร ตอนนี้ก็ 35 บาทบ้านเรา 1 ยูโรต่อ 35 บาท แล้วก็ต้นซากุระบ้านบีก็ขึ้นแล้วนะ แต่ว่าปีนี้บีไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมมันน้อยจังเลยนะคะ นี่น้อยมากเลยปีนี้สองต้นนี้นะคะสองต้นนี้น้อยมาก งงมากเลยสามีบอกเฮ้ยมันเป็นแบบนี้แล้วมันก็เอียงด้วย ในอนาคตอาจจะมีแบบว่าคือใหม่ๆมาปลูกใหม่แต่ไอ้สองต้นเนี้ยค่ะต้นนี้แบบ คือดอกเยอะมาก เนี่ยค่ะ มันกำลังจะผลิมันกำลังจะมีดอก ประมาณนี้ ดอกมัน คือเยอะมากเลยเดี๋ยวเราออกดอกแล้วเดี๋ยวถ้าอยากจะดูเดี๋ยวบีถ่ายให้ดู โอเค ไปซาวน่าก่อนโอเคบีก็ขอลาไปด้วยคลิปนี้เดี๋ยวตอนเย็นถ้าเผื่อมีโอกาสได้ถ่ายคลิปที่อยู่ในงานเดี๋ยวบีจะถ่ายให้ดูแล้วกันนะคะ บ๊ายบาย